การแสดงของช้างครับมาไม่ทันต้อง รอวันพรุ่งนี้นะนะ ครับการแสดงของช้างก็มีแค่หนึ่งวันละสองรอบนะครับช่วงแรกครับเดินโชว์ตัวนะครับโชว์สวยโชว์หล่อกันก่อนครับ นำทีมโดย น้องกะละมัง อ่าใช่ไหมน้องสงกรานต์อ่าน้อง น้องสงกรานต์นะครับเชือกแรกนะครับปะแป้งมาอย่าง สวยงามกับข้อความที่ปากงานสงกรานต์ที่ไหนเนี่ย นะครับเชือกที่สอง สาม สี่ ห้า อ่าเดี๋ยวอีกสักครู่นะครับจะแนะนำให้ทุกท่านนะครับได้รู้จักกับชื่อเสียงเรียงนามของน้องๆนะครับชื่ออะไรกันบ้างนะครับ หลังจากที่เดินโชว์ตัวเสร็จเรียบร้อยนะครับนักแสดงทุกเชือกหันหน้าไปหาท่านผู้ชมครับเสร็จแล้วก็มาทำความเคารพสวัสดีท่านผู้ชมนะครับสวัสดีครับ สวัสดีสวีดัสครับ Good afternoon everybody ครับสวัสดีตอนบ่ายจ้ะขาหน้าโน้มลงยกหัวขึ้นสูงครับผมสวัสดีเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อไปก็ say hi กันต่อเลยจ้า ทักทายครับทักทายยังไงอีหลาเอ้ยทักทายให้งามๆเลยนี่โอ้โหดู นี่ยกสองหน้าขาหลังนั่งโพสท่าครับโอ้โหมีที่ไหนนี่มีที่นี่อย่างที่มีแต่ความน่ารัก มาแล้วก็น่ารักน่ารักยังไม่พอสดชื่น โอ้ยกศอกกันหน้าขาหลัง นั่งโพสท่าครับนี่เป็นการทักทายของน้องช้างครับประจำโครงการลูกของช้างนะครับเสียงปรบมือให้กับนักแสดงทุกเชือกด้วยครับ ขอบคุณครับผม หลังจากที่น้องช้างเราได้ say hi นะครับทักทายท่านผู้ชมเสร็จแล้วนะครับต่อไปก็ จะเป็นคิวของท่านผู้ชมนักท่องเที่ยวแล้วนะครับที่จะลงมาทักทาย say hi กับน้องๆนักแสดงของเราครับผม ลงมาป้อนอาหารช้าง นะครับอุดหนุนอาหารช้างป้อนช้างกันต่อเลยครับผมมัดละยี่สิบคะแนนนะครับ อ่ายี่สิบคะแนนยี่สิบคะแนนก็คือยี่สิบบาทนะครับผม ป้อนมาเลยกันก่อนนะครับ รอป้อนเลี้ยงๆกันก่อนครับ ตอนนี้ต้อง